ก็ขอกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับผม วันนี้ผมจะมาสอนซื้อ THEME นะครับ สอนซื้อ THEME โหลด THEME นะครับ ในร้านค้า ขาย THEME มือถือนะครับ ของรุ่น REALME กับ OPPO นะครับ เนี่ยผมจะซื้อ THEME นี้นะครับ ไม่ใช่ ซื้อผ่าน เอส เอ็ม เอส นะครับ ไหนแล้ววะ ไม่ใช่นะครับ ไปไหนแล้วไม่รู้เมื่อกี้ เข้ามาที่ร้านขายTHEMEนะครับ เดี๋ยวหาแป๊บนึงนะครับผม อ่า เจอแล้วนะครับ นี่THEMEที่ผมจะซื้อคืออันนี้นะครับ อันกลางเนี่ย กดซื้อข้างล่างนี้เลยนะครับ กดซื้อ กดซื้อมาแล้วก็รอสักครู่นะครับ แล้วสำหรับใครที่ว่าจะจ่ายกับ True Money Wallet ก็กดที่ True Money Wallet นะครับ แต่ผมจะจ่ายผ่าน เอส เอ็ม เอส นะครับ แล้วก็ เลือกผู้ให้บริการนะครับ ที่เขียวๆที่อยู่ที่ เอส เอ็ม เอส นี่นะครับ ข้างล่าง นะกดไปที่ของผมใช้ซิม เอ ไอ เอส ก็กดไปที่ เอ ไอ เอส นะครับ กดชำระเงิน ยี่สิบสี่ บาท ต้องเติมถัดไปเลยนะครับ ถัดไปก็ใส่เบอร์โทรศัพท์ เดี๋ยวผมขอตัดคลิปแป๊บ เดี๋ยวผมขอตัดแป๊บนึงนะครับ ใส่เบอร์โทรศัพท์ เนี่ยผมใส่เบอร์โทรศัพท์เรียบร้อยแล้วนะครับ นี่ก็สี่ห้าเก้าสามหนึ่งศูนย์หนึ่ง ใช่ไหมวะ อ๋อ มันต้องส่ง หกหนึ่งสี่เก้าศูนย์เก้าใช่ไหม ยังไงวะ แป๊บนึงนะครับ เอาใหม่ เอ ไอ เอส ชำระเงิน ห้าบาท รอสักครู่ ดำเนินการต่อ ห้าหกเจ็ดสองสามหนึ่ง ห้าหกเจ็ดสองสามหนึ่ง กดส่ง กดบวกนะครับ ถึง สี่ห้าเก้าสามหนึ่งศูนย์หนึ่งนะครับ สี่ห้าเก้าสามหนึ่งศูนย์ ศูนย์หนึ่ง แล้วก็ ห้าหกเจ็ดสองสามหนึ่งนะครับ ห้าหกเจ็ดสองสามหนึ่ง กดส่งเลยครับผม อ๋อ ไม่ใช่ซิมนี้นี่หว่า เอาไหม ซิมสองนะครับ สี่ห้าเก้าสามหนึ่งศูนย์หนึ่ง สี่ห้าเก้าสามหนึ่งศูนย์หนึ่งนะครับ แล้วก็ข้อความก็ใส่ ห้าหกเจ็ดสองสามหนึ่งนะครับ ห้าหกเจ็ดสองสามหนึ่ง กดส่งไปเลยครับผม ส่งเรียบร้อยแล้วครับ เสร็จสมบูรณ์ ได้แล้วนะครับผม ตอนนี้ก็เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ก็สำหรับคลิปนี้ก็ขอลาไปก่อนนะครับ ฝากกดไลค์กดติดตามให้คลิปผมให้ช่องผมด้วยนะครับ ขอบคุณที่เข้ามารับชมครับผม